สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาศึกษาเรื่องกายวิภาคหัวใจของหมูค่ะ
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาโครงสร้างหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม 2. บอกความสัมพันธ์ระหว่างโครงสร้างกับหน้าที่ของหัวใจแต่ละห้อง รวมทั้งหลอดเลือดต่างๆที่เกี่ยวกับหัวใจ วัสดุอุปกรณ์ 1. หัวใจหมู 2. เครื่องมือผ่าตัด 3. ถาดผ่าตัด 4. แท่งแก้ว 5. กระบอกฉีดยา 6. เข็มหมุด 7. กระดาษสติกเกอร์สำหรับเขียนชื่อโครงสร้างต่างๆ
วิธีการทดลองจะมีดังนี้นะคะ 1. ให้เราสังเกตขนาดและรูปร่างของหลอดเลือดต่างๆ ที่อยู่ผิวนอกสุดของหัวใจค่ะ 2. ใช้แท่งแก้วหรือนิ้วมือ สอดลงไปตามหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ เพื่อสังเกตห้องหัวใจและความหนาของผนังหลอดเลือดที่ติดอยู่กับหัวใจ 3. ใช้กรรไกรหรือมีดผ่าตัดผ่าผนังหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ ตัดไปจนถึงผนังหัวใจ โดยใช้แท่งแก้วสอดลงไปตามห้องหัวใจ เพื่อสังเกตลักษณะลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างห้องเอออร์ติกกับห้องเวนตริเคิล 4. ใช้มีดผ่าตัดหัวใจตามยาว แบ่งออกเป็นซีกซ้ายและซีกขวา เพื่อสังเกตห้องหัวใจแต่ละห้อง 5. ใช้เข็มเขี่ยตรงบริเวณลิ้นที่กั้นอยู่ภายในหลอดเลือดที่ออกจากหัวใจ เพื่อศึกษาลิ้นที่กั้นอยู่ระหว่างหัวใจกับหลอดเลือด และศึกษาช่องทางที่เลือดจะไปเลี้ยงหัวใจ 6. นำเข็มหมุดที่ติดเลเบลชื่อโครงสร้างต่างๆของหัวใจ ปักลงให้ตรงกับโครงสร้างของหัวใจค่ะ และ 7. บันทึกผลการทดลองค่ะ จากผลการทดลองนะคะ เมื่อเราวัดขนาดและรูปร่างของหัวใจแล้ว จะมีความยาว 6 เซนติเมตร มีความกว้าง 4 เซนติเมตร และหัวใจข้างล่างซ้าย จะมีผนังที่หนาที่สุดค่ะ หลอดเลือดที่ติดกับหัวใจนะคะ คือหลอดเลือด
Coronary artery Aorta Circumflex artery Ligamentum arteriosum Pulmonary artery Pulmonary vein Vena cava
เราได้เปรียบเทียบความหนาของผนังหลอดเลือดต่างๆ ซึ่งหลอดเลือดเอออร์ติกมีความหนามากที่สุดคือ 0.3 เซนติเมตร และหลอดเลือดพัลโมนารีมีความหนา 0.2 เซนติเมตร โดยความสัมพันธ์ระหว่างความหนาของผนังห้องหัวใจกับการทำงานจะมีดังนี้นะคะ ผนังห้องหัวใจห้องบนซ้ายที่มีความบางที่สุด เพราะว่าได้รับเลือดจากปอดที่ได้รับออกซิเจน มีหน้าที่ส่งไปยังหัวใจห้องล่างซ้ายค่ะ ส่วนหัวใจห้องล่างซ้ายที่มีความหนามากที่สุด เพราะว่าจะต้องนำเลือดที่ฟอกจากปอดแล้วสูบฉีดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ และลักษณะลิ้นหัวใจที่พบในแต่ละบริเวณกับความสัมพันธ์ของทิศทางการไหลเวียนของเลือด ลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างห้องบนซ้ายกับห้องล่างซ้าย เรียกว่าไบคัสปิดวาล์วมีลักษณะเป็นสองแฉก ลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างห้องบนขวากับห้องล่างขวา เรียกว่าไตรคัสปิดวาล์วมีลักษณะเป็นสามแฉก
ลิ้นหัวใจที่สำคัญได้แก่ 1. ลิ้นหัวใจไตรคัสปิด มี3กลีบ อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนขวาและล่างขวา 2. ลิ้นไมทรัลมี2กลีบ บางครั้งจึงเรียกว่าลิ้นหัวใจไบคัสปิด อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายและล่างซ้าย 3. ลิ้นหัวใจพัลโมนารีเซมิลูนา มี3กลีบ อยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างขวาและหลอดเลือดแดงพัลโมนารี 4. ลิ้นหัวใจเอออร์ติกเซมิลูนา มี3กลีบ อยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายและหลอดเลือดแดงใหญ่ ใกล้ๆกับโคนของลิ้นหัวใจนี้จะมีรูเปิดเล็กๆ ซึ่งเป็นทางเข้าของเลือดที่จะเข้าสู่ระบบหลอดเลือดหัวใจ
ต่อไปจะเป็นภาพแสดงทิศทางการไหลเวียนของเลือดบริเวณหัวใจนะคะ
สรุปผลการทดลอง
เข้าสู่หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนขวามีการบีบตัว ทำให้เลือดไหลลงสู่ห้องล่างขวา โดยผ่านลิ้นสามแฉกหรือไตรคัสปิด หัวใจห้องล่างขวามีเลือดเข้าสู่พัลโมนารีอาร์เทอรีโดยผ่านลิ้นเซมิลูนา เลือดที่มีออกซิเจนสูงไหลกลับเข้าสู่หัวใจทางพัลโมนารีเวน ส่งไปสู่ห้องบนซ้าย เมื่อห้องบนซ้ายบีบตัว เลือดจะไหลผ่านลิ้นไตรคัสปิดหรือลิ้นไมตรัส ลงสู่ห้องล่างซ้าย ห้องล่างซ้ายบีบเลือดจะไหลลงออกทางเอออร์ตาไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย